สวัสดีครับก็อยู่กับรายการชนะล็อกเกอร์นะฮะ อยู่กับเกม จี ที เอ จี ที เอ Pixel นะฮะ ก็เกมอะไรไม่รู้ What the fuck อะ
ผมว่าพี่
อืมนะครับ ก็
พี่
ลองมาเล่นดูว่าเกมมันหรือไม่ก็
เขียน
หน่มทำเฮียอะไรวะครับปะ เนี่ยไม่รู้เล่นไงก็เรามาเล่นเลยฮะจูแคนอาวูนะฮะซึ่งเป็นแคนน้องผมนะฮะ
ก็แบบนึงอะ
ก็ครั้งแรกที่เล่นเลย แต่ต้องเลยโดยไม่มีใครฝึกสอนนะฮะ ก็
โอ้โห มีของ
โอ้เล่นยากจุงเลย
โอ้
ลืมเอายามา มันเล่นยังไงกูไม่รู้เรื่อง อืม
ผมโปรโมท
ก็อะไรวะ นี่อะไรนี่
ผมครูแอดมิน
มันมีทางอื่นที่
เอ้าเรียกผมไหมอ่ะ
น่าจะไปข้างหลังได้เนี่ย ไปได้ไปได้เนี่ย
โห กำลังจะตอบเลยพี่ เติมอะ เติมอะไรพี่
ของอะ โอ
เติม้ทัวร์เหรอ
ของ
บินได้อย่างเดียวนะ
ชิตโอ้โห
พี่บินได้
อุ้ยไอ้เหี้ย มันของมึงลอกกูอะ ได้บทเรียนเยอะเลยครับ คือการในชีวิตนี้นะฮะ ไม่มีใครเป็นมิตรเราหรอกครับนอกจากใครเรากันเอง
แป๊บแป๊บเดี๋ยวพี่ หาทุกคนก่อน
ยิ่งแบบรู้บ้างว่าใครเรา
เอ้ย บ้านใครเนี่ย
เล่นไม่เป็นนะเล่นยากมากครับ ผมหาตัว วี เอส ก่อนดีกว่า
เฮ้ยบ้านใครเนี่ย
น่าจะเป็นของผม
เปิดกล่องดูนะ
คือได้ปุ๊บตี้ต้องวิ่งอะครับ มามามา
เฮ้ยเฮ้ยทีพีมาหาหน่อยดิ
โอ้ โหครับตอนนี้แค่ตัวแค่ตัวมันนะ เจมอนเนาะ โอ้ย
ไม่ครับเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเต็มเลย
เฮ้ย ดูดิก็ดูเพชรมันดิโคตรเยอะอะ
ผมว่าตรงนี้มันไม่ใช่แล้วมั้ง มันต้องรีบขึ้นนะ
ห้ามทุบนะ ห้ามทุบต้องเก็บของก่อน เก็บของก่อน อ่ะ อ๋อ
โอ้ยเฮียอุ้ยอุ้ย thank you thank you เว้ย
อ๋อปล่อยมันไป ปล่อยมันไป
thank you thank you
ช่วยมันสร้างหน่อยไหม แอดมินมีสามคน
โอ้โหฮะ ได้ชุดเหล็กเกาะเหล็กหมวกเหล็กรองเท้าเหล็ก นั่นจะเป็น วี เอส สี่กระบอกสี่นัด
แม่งไปเอามาจากไหนวะเนี่ย
เอ เค เอ็ม เอ เค เอ็ม ก็ที่น่าจะเป็น เอ เค เอ็ม
ควายก็ไม่ยอมล็อกออก
อีเจ็คไฟมีเมีย
เตะ
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวได้เป็นสี่กระบอกฮะ
ไฮโลของผมรู้หมดเนี่ย ผมกำลังคุย
โหกัน
วาย
วี เอส โอ้โห เซิร์ฟนี้ฟังง่ายจริงๆครับ เซิร์ฟ จี ที เอ กันเซี่ยวนะ
ไม่โกหกอ่ะ
เซิร์ฟ โอ้ย โทษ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 
พี่พี่พี่
ได้พันคอนทับมันนี่
เข้าเข้าเข้าไปนั่นในในใน Google อ่ะ มันมันบอกมันจะบอก
ทับมันนี่ ทับมันนี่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 มัน
เฮ้ยเติมมัน
โอ้ย แป๊บเดียวมีเงินตั้งเยอะ ก็เหมือนกับ จี ที เอ ในที่คุณรู้จัก
มาหรือเปล่า
แต่มันต้องระวังคนนะ เหมือนกับ จี เอ ดี ซี นะ
ฮะเช็คยังไงหรอ
บอกเลยฮะ ตรงนี้แค่เราไม่น่าจะ
สามร้อยได
ไม่น่าจะมีบิตเตะกันเองนะครับ
้เกม
เขาเขาเขา
เฮ้ย เรียกผมชื่อน็อตก็ได้ ไม่ต้องเรียกว่าคุณคุณคุณ
เชยแม่งปิดอ่ะ ปิดอ่ะ ปิดหมดเลย
ไม่สตาร์อะมันถูกเอ้ย เกมโหมดอะมันถูกไป มันต้องสองร้อยกว่าบาท มาบ้านหลังนี้ครับ มามาตรวจสอบบ้านใครไม่รู้ครับ
ได้ วี เอ็ม อีกกระบอกอะครับ
พี่มิก
อันนี้จะเป็นเฮ้ยไม่ได้เสียง
แพงวะ
ตายแล้วครับ
พี่ชื่อมิกหรือบิ๊กอ๋อ
ไปแล้วครับหนึ่งศพนะฮะ
ฟังผิดว่าเป็นบิ๊กเดี๋ยวต้องผิด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เขาให้เรามาทำอะไร นมเพื่อเอาบาบาพวกการหิวอะเฮ้ยเรามีสเต็กอยู่ไม่กินวะ
พี่มันถูกเกินไปจะบอก
เฮ้ย
พี่คิดผิดแล้วที่จะบอก มันต้อง พี่พี่พี่
ตายแล้วครับ
พี่จะเติมร้อยห้าสิบเกมหมดใช่ไหมมันถาวร
โอ้ย
ผมไปอีกเซิร์ฟหนึ่ง
เจ็ดเด้
มันกี่บาทนะ
เจ็ดเด้เจ็ดเด้
สองร้อยห้าสิบ
ของเยอะจริงครับ นี่คือการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะเนี่ย
สองร้อยห้าสิบทูส่วนส่วนถ้าเกิดเป็นแอดมินก็ไม่ต้องแล้ว
ผมว่าผมต้องซ่อนหลังนี้ก่อนแล้วมั้งครับ
เดี๋ยวต้อง
เพราะการอยู่ตรงนี้มันน่าจะยากครับ
แม่งทีพีมั่วหมดเลยอุ้ยบ้านใครวะ
นะครับ
ของผมให้โอพีถาวรเหรอ
อืม
พี่มิก พี่มิกแก้บั๊กอยู่เหรอ แก้บั๊กอยู่เหรอ โอ้บั๊กจริงอะ
นะครับ คราวนี้ก็ ก็ต้องยาวๆครับ
เดี๋ยวจุดไฟก่อนนะแป๊บนึง
เวลาเก็บของผมว่าอย่าถือพวกนี้เลยดีกว่า ผมว่าอย่าไปเสี่ยงเลยว่ะ คลิกขวา คลิกขวาแถวนี้ผมเราเข้าไปดูนะ มันจะคุ้มกว่า ผมเพิ่งได้บทเรียนมาตั้งเมื่อกี้นะว่า เอ็ม สี่ ว่ะ ผมว่าอันนี้คือกระสุน หรือก็อะไรสักอย่างนั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ทำช็อปครับทำช็อป
ซึ่งตอนนี้มันอันตรายทุกอย่างครับ เบสแอปเปิลออรันจ์นะ แล้วก็ นะครับ ตอนนี้ผมว่าอันตรายนะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะพวกนี้ มันไปได้กว้างอย่างเงี้ยเนี่ย แต่แอดมินเขาปรับผิดแค่นั้น เออ ก็ดีนะ แต่ของก็เยอะดีด้วย
ช็อปอะที่ขายของอะ
แอปเปิลกับเบรดอีกแล้วนะ เดมอน เดมอนครัชคอน โอ้ย ไปดีกว่า คือแถวนี้มันอันตรายนะ แอปเปิลไอรอนเชนนะ
พี่
เดี๋ยวเขาไปเคลียร์เสื้อก็ได้
พี่มาร์คเขาพูดได้ลงคอมากเลยนะ เดี๋ยวเล่าเรื่องพี่มาร์คต่อโอเคปะเออพี่มาร์คเขาทำได้ลงคอมากก็เขาตอนนั้นอะ
โหครับ
มาเกมเซิร์ฟพี่ผมแล้วเขาบอกว่าเซิร์ฟเขาเองเขาเป็นคนเปิดโคโลเขาไม่ได้เกรียนแต่แต่ที่แท้พี่ผม เราต้องมาปิดเซิร์ฟแล้วก็คืน ไอ พี เซิร์ฟเอ้ย แล้วก็ต้องคืน ไอ พี
โอ้
เซิร์ฟ
โอ้ย
ที่เขาเปิด
ไปดีกว่าก่อนที่คุณจะตายแล้วคุณจะไม่รอดกันแน่ โอ้ย อันตราย อันตรายเหรอเนี่ย เพราะมีปืนอยู่สองกระบอกตายเลยเนี่ย
เออยังเล่าเรื่องฟัง
ผมว่าอันตรายเหรอ
เออแล้วมันก็บอกว่าเซิร์ฟมันเองมันเป็นคนเปิดมันมันไม่ได้ขี้เกียจของใครและและที่แท้มันก็เกรียนของเขาหมดเลยเซิร์ฟเขาก็ต้องพังเพราะมันวิบ้านใครวะ
แต่ของผมว่าเริ่มเยอะละ เฮ้ย เงิน เงิน เพื่อนถือว่า ผมว่าผมต้องกลับไปก่อนแล้วก็น่าจะจบแค่นี้นะ ก็กล่องนี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละ ก็กลับได้ป่ะเนี่ย ขับสปาก่อน กลับไม่ได้นะต้องหาทางกลับเอง แล้วซึ่งผมน่าจะดิสแล้วล่ะ งั้นก็ โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยพี่ถามได้นะหนึ่งอย่างดิผมผมผมเติมกับมันไปแล้วเติม
ฮะ
เติมห้าสิบบาทมันบอกว่ามันจะมันจะเปิดเซิร์ฟอ่ะเฮ้ยผมก็โดนหลอกแล้วดิไม่รู้มันบอกว่าให้ผมเติมห้าสิบมันจะให้โอพีผมไม่ใช่เซิร์ฟนี้อ่ะมันทำให้ลงคอมากอู้เสียไปตั้งห้าสิบบาทนะไม่เป็นไรทำบุญให้ให้ให้แบบเออถูกต้องตบมือตบมือเออเดี๋ยวเพิ่มเป็นเพื่อนก่อนต้องเพิ่ม
เฮ้ย อืม ผมว่าน่าจะพอแล้วมั้ง ก็ ไม่นะแถวเนี้ยผมก็จะดินนี้กัน ก็ขอบคุณครับที่ดูรับชมแล้วก็ติดตามต่อไปนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ ไอ ดี ผม บ๊ายบาย